คุณโยม คนเจ้าชู้ คนนอกใจ คนหลายใจ คนหักหลัง ตายแล้วจะไปที่ไหน หนึ่ง มีนรกเป็นที่ไปแน่นอน ต้องไปเกิดในมหานรกขุมที่สาม รับทุกข์ทรมาน อยู่ยาวนานหลายล้านล้านปี สอง เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายอีกยาวนาน สาม หลังจากนั้นก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตั้งแต่ไปเกิดเป็นหนอนในส้วมชอบกินของสกปรก ไปเกิดเป็นสุนัขที่ชอบสัมซอน ไปเกิดเป็นลิงที่ชอบหลอกลวงเป็นต้น สี่ เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องเป็นคนตกต่ำ อาภัพ โดนดูถูกดูแคลนจากคนรอบข้าง ถูกหลอกถูกทิ้ง ต้องพบเจอกับคนเจ้าชู้อยู่บ่อยๆ ครอบครัวแตกแยกไม่มีความสุข ดังนั้นความสุขของคนเจ้าชู้ คนหลายใจ คนนอกใจ คนชอบหักหลัง เป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ต้องปวดร้าวไปอีกยาวนาน เจริญพร